อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้มีที่มาจากอะไร แล้วทำไมถึงตั้งไว้อยู่ตรงนี้ วันนี้เล่าไม่กั๊กมีคำตอบให้ค่ะ
เล่าไม่กั๊ก
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นอนุสาวรีย์ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร โดยรอบเป็นวงเวียนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง ถนนราชวิถี และถนนพญาไท ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ ห้า ถนนพหลโยธิน โดยที่กิโลเมตรที่ศูนย์ของถนนพหลโยธิน อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งอยู่ห่างจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร โดยต้องย้อนกลับไปในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย คือในเหตุการณ์ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ประเทศไทยได้เกิดกรณีพิพาทกับประเทศฝรั่งเศส เรื่องการขอปรับปรุงเขตดินแดนอินโดจีน นั่นก็คือฝั่งลาวและกัมพูชา แต่ได้รับคำปฏิเสธในคำขอนั้น ส่งผลให้เกิดข้อพิพาทและการปะทะกันด้วยกำลังทหารและอาวุธ จึงทำให้เกิดสงครามอินโดจีน ทำให้วีรชนไทยอันมีทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจและพลเรือนเสียชีวิตจำนวน ห้าสิบเก้า คน และกรณีพิพาทดังกล่าว ให้ยุติลงโดยการเจรจาปานีปานอมของทั้งสองฝ่าย โดยสาเหตุของสงครามในครั้งนั้นเกิดระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลไทยได้ร้องขอให้มีการปรับปรุงเส้นแบ่งเขตดินแดน ด้านอินโดจีนตามหลักสากล ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสกลับไม่ยินยอม แถมยังส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม ทำให้เกิดความตึงเครียดทั้งสองฝ่าย รัฐบาลไทยจึงเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับฝรั่งเศส เพื่อแก้ไขเรื่องปัญหาดินแดนให้เด็ดขาด โดยมีการจัดเตรียมกำลังกองทัพบกสนาม ประกอบไปด้วย กองทัพบูรพา กองทัพอีสาน กองพลพายัพ กองพลผสมปักใต้และกองพลผสมกรุงเทพ โดยทหารไทยได้ประกอบวีรกรรมที่สำคัญเป็นจำนวนมาก และได้สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยมากที่สุด คือการรบที่ห้วยยางในเขตเขมร โดยกองพันทหารราบที่สาม พระนคร กองพันพระนคร กองพลผสมอารัญ และกองทัพบูรพา ได้ปะทะกับข้าศึกจนได้รับชัยชนะ ได้รับสมญานามว่ากองพันทหารเสือในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ฝรั่งเศสได้ส่งเครื่องบินจำนวน ห้า ลำ จากท่าแขกมาทิ้งระเบิดที่นครพนม ฝั่งไทยได้นำเครื่องบินขับไล่ถึง สาม ลำ ขึ้นมาต่อสู้ขับไล่เครื่องบินข้าศึกเพื่อให้หลบหนีกลับไป ในวันที่ ห้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพสนามของไทยได้เคลื่อนกำลังรุกเข้าไปในดินแดนลาวและเขมร ประสบชัยชนะตลอดแนวโดยกองทัพบุรพายึดศรีโสพล ไพลิน และพระตะบองได้ กองทัพอีสานยึดจำปาสักได้ และกองทัพพายัพยึดหงสา และเชียงฮอนได้ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดยุทธนาวีเกาะช้าง ระหว่างราชนาวีไทยกับกองเรือรบฝรั่งเศส ฝ่ายไทยเสียเปรียบด้านกำลัง และอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ได้พยายามต่อสู้อย่างไม่ลดละ ผลการรบได้รับความเสียหายอย่างหนักทั้งสองฝ่ายแต่ราชนาวีไทยก็สามารถต้านทานข้าศึกไว้ได้ จนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไทยยอมรับข้อเสนอให้หยุดยิงของญี่ปุ่นที่เข้ามาไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทครั้งนี้ และได้มีการลงนามในสัญญาพักรบที่ไซ่ง่อน บนเรือรบญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ และในวันที่ เก้า พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไทยและฝรั่งเศสได้ลงนามในสนธิสัญญาสงบศึก ณ กรุงโตเกียว โดยไทยได้ดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย หลวงพระบาง จำปาสัก เสียมราฐ พระตะบอง และศรีโสพล จากจำนวนพื้นที่ที่ไทยเสียดินแดนให้ฝรั่งเศส ในยุคล่าอาณานิคมทั้งหมด สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น รัฐบาลไทยได้จัดสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ณ บริเวณจุดบรรจบของถนนดินแดน ถนนพหลโยธิน ถนนราชวิถี และถนนพญาไททั้งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเชิดชูเกียรติแก่เหล่าวีรชน ผู้กล้าหาญที่พลีชีพเพื่อประเทศชาติ โดยพระยาพหลพลพยุหเสนา เป็นผู้วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ส่วนผู้ออกแบบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือ หม่อมหลวงปุ่มมาลากุล รูปแบบของอนุสาวรีย์ประกอบไปด้วย ลานอนุสาวรีย์เป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก มีบันไดขึ้นสู่อนุสาวรีย์ทั้งสี่ด้าน ตัวอนุสาวรีย์ทำเป็นรูปดาบปลายปืนห้าแฉก ส่วนสูงจากพื้นดินถึงยอดดาบ ห้าสิบ เมตร ดาบปลายปืนหล่อตัน ใช้หินล้างสีอ่อนเป็นผิว ประดับรูปหล่อทองแดงขนาดสองเท่าคนจริง โดยเป็นรูปทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจสนาม และพลเรือน ฐานที่รองรับรูปทองแดงประดับด้วยหินแกรนิตชนิดที่มีในประเทศไทย ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การควบคุมการปั้นของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี และได้มีพิธีเปิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ที่คอฐานอนุสาวรีย์ประดับด้วยแผ่นหินอ่อนจารึกนามผู้เสียชีวิต เนื่องในการรบครั้งนี้และการสงครามต่างๆ ตั้งแต่ปี พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงปี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น แปดร้อยหนึ่ง คน และในปัจจุบันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นต้นทางของถนนพหลโยธิน รวมไปถึงศูนย์กลางคมนาคมที่มีรถโดยสารให้บริการหลายเส้นทางเป็นจำนวนมาก เห็นไหมคะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีความหมายที่มากกว่าแค่จุดผ่านทางของการเดินทาง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ การเสียสละ และชัยชนะของชาวไทยนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเล่าไม่กั๊ก สวัสดีค่ะ
เล่าไม่กั๊ก